นั้น
คือ ลูกเราเริ่ม โมโหโมโหแบบขึ้นสุดเลยนะจนแบบถึงขั้นทำร้ายตัวเอง
อ๋อ
ทำลายข้าวของ แล้วก็ล่าสุดคือมีเพื่อนเพื่อนแบบว่าโมโหแล้วก็ข่วนเพื่อน คือแบบถึงขั้นนั้นเลยแล้วเราเขาควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
คือกับกรี๊ดกรี๊ดก็มีแบบโวยวาย ซึ่งเราแบบตอนอยู่บ้านคือเรามองว่า เดี๋ยวก็หาย เราคิดว่าเดี๋ยวโตขึ้นแล้วก็หาย เราก็เลยปล่อยไปมาเรื่อยๆจนมาที่เนี่ยแล้วครูออนก็เลยบอกว่าค่อยๆลดค่อยๆลดเรากลับก็เลยแบบเราก็ค่อยๆลดแต่ว่าก็ยังมีอยู่
อืม ค่ะ
อารมณ์มันก็ยังเป็นอยู่ไม่ได้หายไป
อืมอืม ทีนี้พอถึงจุดที่มาปรึกษาคุณครูเกตใช่ไหมคะครูเกดแนะนำว่ายังไงนะคะ
ใช่ค่ะ ครูเกดบอกว่าต้อง 100% แล้วแหละคือเราต้องไม่ให้ดูเลยไม่ให้เล่นไม่ให้ดู
อืม
ต้องถึงขนาดนั้นเลยเพราะว่าเราเหลือเวลาแค่2ปีในการจัดการเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเขาจบไปเขาจะเป็นปัญหาของตัวเขาเองคือเขาจะไม่สามารถ
อืม
เข้ากับคนอื่นได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนของคุณพ่อล่ะคะ อืม
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่ผมเห็นนะครับผมจะเห็นไม่ค่อยเยอะเพราะผมใช้เวลากับลูกน้อยมาก ออกไปก็ลูกยังไม่ตื่นกลับมาลูกก็หลับแล้ว นี่คือเป็นปัญหาที่ผมทำให้เกิดปัญหาด้วย อันนี้เนาะทีนี้ ข้อมูลที่เพิ่มเติมที่ได้จากโรงเรียนนะครับเราก็อย่างที่คุณแม่บอกก็คือเราก็จะไม่รู้ในโหมดที่ เอ๊ะเขามีไปทำร้ายคนอื่นด้วยเหรอ คือที่เราสัมผัสเขามาก่อนเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่ไม่ทำอย่างนี้เนาะแต่ว่าทีเนี้ย ผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งมันจะมาจากเรื่องของ content ที่เขาเสพอะว่าเป็นเรื่องเกมนี้มันมีการต่อสู้กันอย่างเงี้ยครับความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยคำหยาบอย่างเงี้ยที่
อืม
คุณครูเกตพูดอะว่าจริงๆเขาเหมือนเขาสบถออกมาเนี่ยคือ มันเป็นลักษณะของเป็นเหมือนกับคำที่ใช้ในเกมอะคือมันไม่ใช่ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อ๋อเออใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมาจาก content ที่เขาเสพนะ เพราะว่าเขาจะมีแบบเหมือนเรา ก็จะดูบ้างเวลาเขาเล่นเกมเงี้ยคือเขาใช้หนักหนักก็คือ iPad ใช่ไหมครับเล่นเกมแล้วก็มี เกม caster เกม casting ยูทูบเบอร์อ่ะสองอีกเครื่องสองเครื่องอ่ะใช้สามเครื่องพร้อมกันเงี้ย
ใช่เขาใช้ 2เครื่องอีกอันหนึ่งก็คือเป็นยูทูบเบอร์
2 ถึง 3 เครื่องใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าผมว่าหนักถ้าเป็นเด็กวัยเนี้ยผมว่าใช้ไม่น่าจะมีเยอะกว่านี้ละทีเดียว2 ถึง 3เครื่องอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ก็เลยคิดว่าเป็นสาเหตุที่เขาทำให้เขา มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมแต่ทีเนี้ยถ้าเกิด เราไม่ได้พามาโรงเรียนอ่ะแล้วก็โรงเรียนไม่ได้เล่าให้เราฟังอ่ะว่าเกิดอะไรขึ้นมาที่โรงเรียนเนี่ยเราก็จะไม่เห็นภาพนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะเข้าใจไปเองว่าเฮ้ยมันก็จะเป็นเรื่องปกติของลูกเราเดี๋ยวก็จะดีขึ้นมาโตขึ้นเหมือนที่คุณแม่บอกแต่ทีเนี้ยพอ พอโรงเรียนเล่าให้เราฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่โรงเรียนเนี่ยผมก็เริ่มมาโฟกัสพฤติกรรมลูกมากขึ้นอย่างเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอซึ่งภรรยาก็บอกว่าอ๋อเป็นปกติแหละแต่พี่ไม่เคยเห็นไงเพราะพี่ไม่ได้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ วันแรกเลยที่ให้หยุดน่าจะเป็นวันเสาร์คือให้หยุดแล้วก็ทุกคนในบ้านก็จะเห็นหมดเลยตอนที่เขาแบบอารมณ์แรง คือแบบขึ้นแบบสุดๆเลยนะเราก็แบบ ไม่ได้แล้วเพราะเขาทำลาย โยนของในบ้านเราก็บอกว่างั้นออกไปข้างนอกไปคุยกันข้างนอกอันนี้ คุณพ่อก็เลยได้เห็นว่าเวลาเขาอารมณ์ร้อนเขาเป็นยังไงคือเขาตีตีตีตัวเอง
อืม
แล้วก็โยนของหน้าบ้าน แล้วก็ค่อยๆแบบสลับกันออกไปคุยเพราะว่าแบบเราก็แบบโมโหก็ออกไปสลับกันออกไปคุยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
เขาบอกเขาโกรธโกรธแบบเขาก็ยังแบบเหมือนเขาทำเสียงฮือฮือฮือแบบโวยวายตลอดอะไรเงี้ยแต่แบบอยู่ข้างหน้าบ้าน
คือเขาจะมี moment เรื่องของทั้งโกรธและเสียใจ
ใช่
สับสน confuse ในตัวเองผสมกันอย่างเงี้ยร้องไห้ด้วยก็เหมือนกับเฮ้ยทำไมแม่ไม่มาพ่อแม่มาดูสักทีแต่โกรธก็คือกรี๊ดปนร้องไห้ปนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับซึ่งผมก็
อืม
ต้องใช้สติในการที่ตอนนี้ practice ก็คือว่าเราต้องให้เขาอยู่กับตัวเองก่อนใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป support เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการคือเขา act เพื่ออย่างเงี้ยแหละอันนี้คือ practice ที่โรงเรียนสอนมาผมก็ต้องแบบ
อืม
คือมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่ต้องพัฒนามากกว่าลูกคือพ่อแม่เนี่ยแหละคือเหมือนกับคือแก้หนึ่งได้สามนะครับผมมองอย่างนี้นะ
อ๋อเหรอ
ใช่ผมคืออย่างที่คุณ
ได้อะไรบ้าง
คืออย่างเช่นเรื่อง ความเข้าใจความเป็นคนมากขึ้นอย่าใช้
ตอน
อืม
ตรรกะ 100%
นี้แบบ คือสติเลยอะ
ใช่
หวานคือแบบต้องมีสติแบบตอนเนี้ยคือลูกเราป่วยคุยกันว่าลูกเรา
อืม
ใช่ลูกเราป่วยเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่าลูกเราป่วยเพราะ
ป่วยนะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าลูกเราป่วยเราก็ต้องรักษาเพราะฉะนั้นการรักษาต้องรักษายังไงมันจะไล่
อืม
step ไปอย่างเงี้ยนะครับที่เราคุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ ต้องใช้ เขาเรียกว่า หลักการและเหตุผลที่ถูกต้องในการดูแลลูกโดยที่อย่างที่คุณครูบอกว่าต้อง ต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
ตอนนี้แบบเราก็จะมาจับว่าตอนเนี้ย
อืม
เราโมโหหรือเปล่าเฮ้ยถ้าเราโมโหเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่
พ่อออกไปดูก่อนเพราะเราก็โมโห
แท็กทีม
ใช่
ใช่หรือว่าบางทีเขาไม่รู้ตัวผมก็เข้าชาร์จเลยบอกไม่เป็นไรหยุดก่อน
คือแบบ เออใช่
เดี๋ยวพี่ดูเองอย่างเงี้ยก็มี
น่ารักเนาะ
ใช่แบบว่าเพราะว่าถ้าเราโมโหกับเขามันจะแบบเหมือนชนกันน่ะ
คือ
อืม
ต่างคนต่างโมโหพอเขาเสียงดังกับเราเราก็จะเสียงดังกับเขาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็จะเป็นอย่างงี้กันมาตลอด
<chuckles> อืม
มันก็เลยแบบเหมือนสู้กันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยจนนี้ต้องมาคุยกันตกลงคือ เราจะสอนเขาหรือว่าเราจะเอาชนะเขา
อืม
คือแบบเราก็แบบเราก็ใจเย็นแบบหายใจแบบเป็นอะไรโมโหใช่ไหมโมโหเท่าไหนแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย จนแบบสักพักหนึ่งเขาแบบน่าจะครึ่งวันเลยนะเขาค่อยๆลงมาพอเอาเขาลงมาปุ๊บก็มานั่งคุยกันเอาเขามานั่งคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ อืม
คือของอินดี้ครับจะมี2เคสเลยเคสเรื่องของการใช้ โทรศัพท์แท็บเล็ตพวกนี้ก็คือว่า interact ที่มันรวดเร็วเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะติดลักษณะ mindset ว่าเฮ้ยฉันต้องได้ฉันต้องได้อันนึงก็คือเรื่อง content นี่แหละที่เรา control เขาไม่ได้เขา explore ได้เก่งผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครับก็คืออย่างเขาไปเล่นเกม Metaverse พวกนี้เขาก็จะแบบว่าอ้าวสร้างบ้านสร้างปราสาทสร้างอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกตอนชื่นชมเฮ้ยเก่งอ่ะคือมันสามารถ เขาเรียกว่าสร้างรายได้ได้ในปัจจุบันและอนาคตเนาะสามารถขายเป็น item นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นแง่ลบที่เราไม่ได้ concern ตั้งแต่ต้นก็คือเช่นเฮ้ยเดี๋ยวจะมีคนมาทำลายบ้านลูกเราได้ ลูกเราอ้าวทำทำไมอ่ะไปทำคืน
อืม
รุนแรงแล้วนึกออกไหมครับเริ่มมีเรื่อง อาวุธเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วซื้อ item มีดปืนดาบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเนี่ยมันก็แบบไอ้เรื่องพวกนี้แหละที่เรามองว่ามันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สำคัญ
อืม
มันมากกว่าเรื่องของเรื่อง mechanic ของตัว device ที่มัน response เขาได้รวดเร็วอ่ะซึ่งจริงอ่ะเด็กอาจจะไม่มีสติไงมันถูกปลูกฝังด้วยอะไรก็ต้องได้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 ใช้ในชีวิตจริงเงี้ย แม่ต้อง support นี้พ่อ support นี้อย่างเงี้ยครับรอไม่เป็นไม่มีสติอะไรพวกนี้ผมว่ามันเป็น2เรื่องที่สำคัญนะเรื่องของการมี
แล้วพอ
interact กับของอุปกรณ์พวกนี้ที่ทำให้เด็กไม่มีสติแล้วก็รอไม่เป็นกับเรื่องของ content ในนั้น2ส่วน
ไปๆมาๆคือพอเขาเล่นกับเกมอย่างเงี้ยเขาก็เลย เหมือนเขาตัวเขาก็จะอยู่กับในโลกเกมไม่ได้แบบมีเล่นกับเพื่อนหรือว่ามาคุยกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเขาก็อยู่ในโลกของเขาเราก็อยู่ในโลกของเรากลายเป็นว่ามาที่เนี่ยเขาเข้าหาเพื่อนไม่เป็น
อืม
เล่นกับใครไม่ได้พอเล่นกับเพื่อนอยากเล่นกับเพื่อนก็สื่อสารไม่ได้ว่าจะไปบอกเพื่อนว่าอยากเล่นด้วยเขาก็สื่อสารไม่ได้
อืม
กลายเป็น ไปแกล้งเพื่อน พอแกล้งเพื่อนเพื่อนก็ไม่เล่นด้วยกลายเป็นว่าเขาก็โมโหอารมณ์แบบหงุดหงิดเข้าไปใหญ่เพราะว่าไม่มีใครเล่นด้วยแล้วเขาก็ไม่รู้เขาจะปรับตัวยังไง
อืม
คือกลายเป็นแบบ พอยิ่งไม่มีเพื่อนเล่นด้วยก็ยิ่งโกรธก็ยิ่งโมโหก็ยิ่งทำร้ายเพื่อนเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอะมันถูกมันผิด
อืม อืมอืม
กลายเป็นแบบไม่มีสังคมเข้ากับเพื่อนไม่ได้มันก็เลยเป็นปัญหามาอ้าวอินดี้ทำร้ายเพื่อน
อืม
แล้วก็เรื่อง content ครับอีกเรื่องนึงผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่า ผมจำไม่ได้ครูท่านไหนบอกนะบอกว่าเนี่ยเขาพูดถึงหมอปลานะวันนี้ผมว่า ลูกเราดูหมอปลาด้วยเหรอเงี้ย <laughs> แล้วก็เลยไปถามเขาอินดี้รู้จักหมอปลาไหมบอกรู้สิที่เขาไปทุบศาลอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบติดมานะบอกว่าศาลเนี่ยเหมือนเขาไม่พอใจอะไร something สักอย่างนี่แหละเหมือนกับไม่สวยหรือแบบว่าทำไมไม่มีธูปครบ3ดอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี่จะทุบ นึกออกไหมครับคือแบบว่าเขามีไอดอลเป็น content ในนั้นอะที่เขาอะไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรดี สังเคราะห์ได้หรือว่าวิเคราะห์ได้
คัดกรอง
ใช
ว่า
่
ดีไม่ดีเหมาะไม่เหมาะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาสามารถแบบ explore อะไรได้ขนาดนี้เพราะว่าเขาใช้การพูดเนี่ยผมบอกเขาพิมพ์เขาพูดเขาอยากรู้อะไรเขาพูดแล้วเขาจะ step ต่อยอดเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเช่นถ้าเป็นเรื่องนี้อ้าวมันมีประเด็นเพิ่มเติมนิดหน่อยอย่างเงี้ยเช่น เรื่องของการทุบศาลเนี้ยเขาอาจจะไปอยากดูทุบศาลที่อื่นเขาบอกว่าทุบศาลก็ขึ้นมาเต็มหมดเลย คือทำให้เขานึกออกไหมครับคืออันนี้แหละ คือสิ่งที่มันน่ากลัวนะถ้าถามผมอะเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของ
โอ้น่ากลัวมากอืม
content พวกนี้แหละที่ คือเหมือนถ้าเราไม่ทันลูกดีกว่าไม่ใช่ว่าผมไม่ทันลูกนะผมไม่รู้จะบอกเขายังไงแต่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราคุมเขาได้อย่างเงี้ยเราแต่ก่อนคุณแม่ให้ดู YouTube เด็กใช่ไหมครับมันจะเป็นแอปมันแยกเนาะ YouTube Kids กับ YouTube ปกติ แต่ว่าเขาก็พยายามแหละถ้าอย่างนั้นแอบดูที่แม่ใส่ password อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาพยายามหา
เขาเข้าไปใน password ได้
ใช่เขาจะเป็นคนที่เก่งในการหา solution ในการแก้ปัญหาในสิ่งที่เขาต้องการแต่ว่าบางทีมันก็ใช้ในทางที่ถูกต้องเราไม่ได้
อืม
control เขาได้
แล้วพอเราปรับพฤติกรรมเขาเนี่ยเราใช้ปรับแบบ 100% คือเขาเรียกว่าอะไรนะหักเลย
ใช่ค่ะหักเลย
แล้วพฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อารมณ์อย่างแรกเลยคืออารมณ์เขา คือ อารมณ์เขาลงเร็วขึ้นคือเขาก็จะมีหงุดหงิดนะคือเขาไม่ใช่ว่าหายไปเลยเขาก็จะหงุดหงิดเวลาที่เขาไม่ได้ดั่งใจเหมือนเดิมเขาก็จะหงุดหงิดโวยวายแต่ว่ามันลงเร็วขึ้นจากก่อนหน้านี้แบบที่ทะเลาะกันครั้งแรกคือครึ่งวันตอนนี้แบบเหลือแบบลงมา3ชั่วโมงบ้าง1ชั่วโมงบ้างอะไรเงี้ยจนแบบตอนนี้คือแบบ
อืม อืม
อินดี้โกรธแป๊บนึงเขาก็นั่งเงียบๆแป๊บเดียวอะ หายแล้วเขาก็เดินเข้ามาขอโทษ
โอ้ ระยะเวลากี่วันที่ฝึกตรงนี้
จริงๆคือเห็นผลเลยตอนที่แบบงดไป 100% เนี่ย น่าจะสัปดาห์เดียวเองนะคะ
เป็นสถิติ คลองสถิติคือ7วัน ตรงกับ พระไตรปิฎก คนที่ฝึกสติ เจริญสติต่อเนื่อง7วันมีสิทธิ์บรรลุอรหันต์บรรลุธรรมได้
เพราะแบบว่าคือแบบ พอที่บอกว่าจะมีครูประกบก็เลยคุยกับครูเกตครูออนก็บอกว่าเอออินดี้ดีขึ้นเรายังไม่ต้องประกบก็ได้ คือแบบเราก็แบบ
นี่ไงครูประกบ
คือตกใจว่ามันดีขึ้นจนแบบ ที่คุยกันแต่ครั้งแรกคือสัปดาห์ก่อนคือว่าเราต้องมีครูประกบแล้วเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
อืม
จนแบบมาอีกประมาณสัปดาห์อีกสัปดาห์หนึ่งครูเกตกับครูออนบอกว่ายังไม่ต้องมีก็ได้ เดี๋ยว เพราะว่าเขาดีขึ้นดีขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
ใช่แต่มามันช่วงกิจกรรมช่วงกีฬาสีก็เลยต้องมีครูประกบเพราะว่าเขาไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้
อืม อืม
เขาไม่เคยมีกิจกรรมแบบร่วมกับเพื่อนแบบ
ค่ะ
อาจจะมีแย่งของกันแบบแย่งเล่นกีฬาอะค่ะคือครั้งนั้นก็แบบ ไม่กล้ามาเหมือนกัน
อืม
คุยกับครูออนว่าครูออนบอกว่าเนี่ยให้คุณแม่มาดูวันกีฬาสีก็แบบกลัวกลัวว่ามาแล้วเขาจะแบบ alert ขึ้นอะแบบ
ค่ะ
โวยวายหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบก็คุยแบบครูออนบอกมันต้องลองนะคุณแม่คุณแม่ต้องลองแต่พอมาจริงๆมันไม่มีอะไรเลย
ใช่แล้วก็จริงๆอะมันจะมีตัวอย่างที่ไม่ดีคือคุณพ่อด้วยเพราะว่าคุณพ่ออย่างที่บอกว่าการสื่อสารกับคุณแม่หรือว่าที่บ้านเนี่ย
ใช่ อารมณ์ร้อนอะค่ะ
ใช่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าถูกปลูกฝังมาเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลจากการทำงานทุกอย่างต้องเร็วอย่างเงี้ยอย่างผมยกตัวอย่างอันนี้เห็นภาพเนาะ คุณแม่ผมล้างจานบอกว่าทำไมต้องล้างอย่างนี้ล่ะเดี๋ยวเบิร์ดล้างให้ดูดูนะเนี่ยปั๊บปั๊บผมบอกเนี่ยเป็นไงเสร็จละ ถ้าเสร็จแล้วเป็นไงเวลาที่เหลือปกติอ่ะคุณแม่ล้างเวลา5นาทีใช่ไหมเบิร์ด1นาที4นาทีทำอะไรตั้งเยอะแยะไปนั่งพักก็ได้ดูทีวีก็ได้ผมจะไล่อย่างนี้เลยเนาะครับคือมันติดมาจากที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอินดี้เขาจะ
อืมอืมอืม
absorb เรื่องนี้ไปเขาจะแบบว่า ก็คือแบบเหมือนกับตามผมนี่แหละเออ
ตอนนี้กลาย
แล้วหลังๆผมก็คือเหมือนเขาเป็นคนเตือนสติผมแหละผมเผลอเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะคือผมจะบอกว่ามันจะมีความ aggressive นิดๆอะเหมือนกับ alert อะเวลาผม ปฏิบัติอะไรพวกเนี้ยเขาจะมาถามแล้วอันนี้ป๊าป๊าพูดปกติหรือป๊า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 
ใช่ตอนนี้กลายเป็นอินดี้สอน <chuckles> คนในบ้าน
เออเขาก็จะมาเตือนสติแหละว่า
เหรอ
อันเนี้ยพูดปกติหรือเปล่า
ใช
บอกเฮ้ย
่
ปกตินะปกติแต่เดี๋ยวอาจจะพูดเร็วไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าเขาจะเป็นคนที่มาเตือนสติเราแล้วก็มาทำให้เราดีขึ้นนะถ้าถาม
ขนลุกเลย
ก็แบบ
ผมอะ
ป๊าป๊าพูดไม่ดีกับย่าเหรอ
พูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมาเตือนเราแหละ
กลาย กลายเป็นแบบว่าเขาก็จะค่อยพูดในบ้าน
เพราะว่า เขาจะจับ speed ของการพูด
อ่า
กับความดังของเสียงซึ่งพอ
มันจะมีพลังงานบางอย่างที่เขาสัมผัสได้นะที่
ใช้ energy มันจะออกมาไงแบบพูด
กลายเป็นตอนนี้เขาต้องมาจากป๊าป๊าพูดไม่ดีกับป้ากับย่าเหรอ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นแบบเขาต้องมาจากแบบ หม่าม้าโมโหเหรอ
อ้อ
โมโหโมโหอะไร <chuckles>
มันก็เริ่มจากคิดว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยงั้นการที่เอามือถือให้ลูกแท็บเล็ตลูกเล็กๆไปเนี่ยมันไม่น่าผิดเลยนี่โลกมันก้าวไปไหนแล้วเนี่ยแต่เขาลืมว่าลูกเขาวางมันยังไม่ได้ มันมีอะไรผมต้องเรียนรู้ก่อนเทคโนโลยีเยอะแยะ ความเป็นมนุษย์นะครับเขาต้องเรียนรู้เป็นมนุษย์ก่อนเทคโนโลยีค่อยมาทีหลังแต่พ่อแม่บางคนอาจจะหลงลืมไปไง แต่พอเทคโนโลยีเข้ามาหาเด็กปุ๊บเนี่ยมันแก้ยากละ
ค่ะ
แล้วมันมีผลเสีย ที่อันตรายมากมายรออยู่ถ้าเราออกไม่ทัน แล้วอย่างพ่อแม่ถือว่าพ่อแม่ต้องน่าชื่นชมว่าแม่ยังแก้ทันแล้วก็จะพลิกตัวทันแล้วก็ช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันแบบน่ากลัว เคยคุยเรื่องเนี้ยค่ะกับหนุ่ยค่ะ
อืม
ก็คือณตอนนี้ค่ะคุณพ่อน่าจะรู้เรื่องงานนี้พอดีไม่ค่อยคือเขาจะเรียกว่าเป็นคล้ายๆโลกเสมือนจริงใช่ไหมคะพ่อใช่ณ
อ่า
Metaverse
ตอนเนี้ย
Metaverse
ใช่ค่ะมันกำลังจะเข้ามาแล้วทีนี้ถ้าอย่างที่อย่างลูกคุณพ่อค่ะโชคดีที่เขารู้ทันลูกแล้วคุณทางโรงเรียนสอนค่ะ ถ้าสมมติว่ามีเด็กอีกกี่คนที่เขาครอบครัวค่ะที่มันไม่รู้ตรงเนี้ยค่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเด็กเขาจะอยู่ในกรอบใช่ไหมคะพ่ออยู่ใน
อืม
ใช่
โลกเสมือนจริงตรงนั้นอ่ะกลายเป็นเขาจะไม่รู้จักสังคมเพราะว่าสังคมเขาคือตรงนี้ เพื่อนเขาคือตรงนี้โหสิ่งที่น่ากลัวตามมามันแบบน่ากลัวมากๆเลยอะ
เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปชวนเพื่อนเล่นยังไงวันแรกอินดี้ลงบ่อทรายอยากชวนเพื่อนเล่นตักทรายใส่หัวเพื่อน นี่ครูออนมาเล่าให้ฟังแบบ
อืม ชัดมาก
เป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะชวนเพื่อนเล่นยังไง ครูออนก็เลยบอกว่าก็บอกเพื่อนสิว่าขอเล่นด้วยเพื่อนก็กลับบอกกลับว่าทีหลังอย่าทำแบบนี้สิบอกดีๆก็ได้
อืม
กลายเป็นแบบว่าเออเพื่อนๆที่เนี่ยเข้าใจด้วย
อืม
ทุกคนแบบครูเข้าใจเพื่อนๆก็เข้าใจแล้วแบบเหมือนแบบก็ช่วยกันปรับเขาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
คือแบบข่วนเพื่อนเพื่อนไม่โกรธ แต่เพราะว่าคุณครูบอกว่าเพราะว่าอินดี้อะไม่ คุมน้ำหนักลงไม่ได้เพราะเขาไม่เคยเล่นกับเพื่อน
ยังเล่นไม่เป็น
กลายเป็นเพื่อนก็ไม่โกรธเพื่อนก็เล่นด้วย
ถ้าเราไม่ได้แก้ตั้งแต่ตอนเนี้ยครูเกตบอกว่าเขาจะกลายถูก stamping ว่าเป็น bad boy นะอนาคตแต่ว่า
อืม
ใช่
คือมันจะไม่จบแค่นั้นไงเพราะว่าพอเขาเริ่มโตขึ้นใช่ไหมอะไรที่เราเห็นข่าวเช่นโดนรุมเพื่อนรุมทำร้ายหรือว่า เกิดความรุนแรงขึ้นระดับ บาดเจ็บเสียชีวิตอะไรพวกนี้ผมว่ามันจะไปถึงจุดนั้นนะถ้าเราเกิดว่าผมไม่ได้แก้เขาในวันเนี้ย ถึงจุดเนี้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าลูกจะไปเจออะไรบ้างถ้าลูกไม่สามารถใช้ชีวิตได้อยู่ในสังคมได้อยู่ในจุดที่มันเหมาะสมในการวางตัวของเขานะครับในพฤติกรรมของเขาอ่ะอันนี้ผมคิดว่าเขาจะเป็นอย่างนั้น
อืม ลูกก็
เกบอกว่าเดี๋ยว
แล้วก็
จะไม่แตะ
ถ้าเขาออกจากที่นี่ไปออกไปโรงเรียนอื่นเขาก็จะแบบเหมือนเขาก็ต้องอยู่คนเดียวแล้วเพราะว่าสังคมเขาก็จะไปฝั่งหนึ่งเขาก็จะแบบถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวแล้วกลายมันจะเป็นปัญหาของเขา
คือจริงๆมันเหมือนว่าเราเห็นภาพอะในสิ่งที่ครูอันเกตพูดให้ฟังคือผมอยากจะเสริมในที่ครูอันพูดอะผมชอบนะจริงๆแล้วคือผมอะเป็นคนที่ชอบอ่านอะไรเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พยายามจะเอาเรื่องของธรรมะจิตวิทยามาลดอัตราตัวเองผมคนที่อีโก้สูงอะไรเงี้ยผมรู้สึกผมรู้เยอะเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเกิดคนที่พูดแล้วผมรู้สึกว่ารู้ไม่เท่าผมไม่ค่อยฟังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบสองด้านอะที่มันต้องมา
ใช่
balancing กันอะแต่ว่าจริงๆอะสิ่งที่โรงเรียนเนี้ยสอนเด็กในปัจจุบันอะ
อืม
มันกลับกลายเป็นว่าผู้ใหญ่อย่างเราอะเพิ่งจะมาใช้กันอะเช่นการรู้ทันตัวเองรู้ทันอารมณ์อะถูกไหมครับคือจริงๆควรจะรู้ตั้งแต่เด็ก ก็จะไม่เกิดปัญหาอย่างที่ผมเป็นปัญหาผมก็เป็นนะปัญหาของที่ผมรู้ทันตัวเองหรอกบางทีแบบแต่ก่อนนี้เป็นวัยรุ่นที่ขับรถเหรออ๋อปาดนี้ใช่ไหมได้เจอกันผมเปิดกระจกกดบีบแตรแล้วผมจอดข้างมามึงเรียกมาอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้มีอะไรนะหมายถึงว่าแต่เวลานั้นอารมณ์มันนำอ่ะคือแบบรู้สึกว่าผมถูกเขาผิดเพราะฉะนั้นถ้าผมอยู่ความถูกต้องผมต้องไปอย่างนี้แหละ
ล่าสุดก็คือคุณพ่อขับรถอินดี้นั่งอยู่ car seat แล้วพอคุณพ่อหันมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งบอกว่า ขับรถอยู่ไม่ต้องพูดต้องมีสติ
อันนี้คือลูกสอนพ่อ
ใช่กลายเป็นอินดี้
โอ้ยสุดยอด
ครับก็
ไม่ต้องไม่พูดป๊าป๊าไม่พูดนะขับรถอยู่ต้องมีสติเราต้องไม่พูด
ใช่จริงๆหลักการที่โรงเรียนสอนผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและควรจะทำเพราะว่า มันเป็นหลักการที่ทำให้เรามีความสุขอะเหมือนกันที่ผมมาปฐมนิเทศเนาะที่คุณครูมีกิจกรรมให้แบบว่า อยู่กับตัวเองความคิดตัวเองผ่อนคลายไม่ต้องกังวลเรื่องหัวโขนไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรใดทั้งสิ้นอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้เงินซื้อก็ได้นี่นะ มันก็แค่แบบอยู่เฉยๆไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องฟุ้งซ่านเงี้ยซึ่งเรารู้นะแต่บางครั้งเราก็ทำไม่ได้เพราะว่าเราถูก environment ถูก factor ถูก constraint ต่างๆมา force มา treat ให้เราแบบ อ้าว เราจะเพิ่ม efficiency ยังไงล่ะงานนี้ถูกไหมครับถูกไหมคือทุกอย่างมันคือทุนนิยมอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่าเหมือน Metaverse ก็เหมือนกันก็คือเขาพยายามสร้างโลกใบหนึ่งให้เราเข้าไปอยู่ในจุดที่เขา control ได้ไง
อืม
เขาจะใส่อะไรเข้าไปเขาก็ใส่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินตามเกมที่เขาวางไว้ แต่ว่าด้วยงานผมอะไรเงี้ยมันก็เป็นสายเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเฮ้ยจริงๆผม ควรจะทำต่อไปหรือเปล่างานลักษณะเนี้ยเพราะว่าเอ๊ะมันได้เงินเราได้เงินแต่ว่าเรากำลังทำลายโลกไหมเรากำลังทำให้สังคมมันแย่ลงไหมหรือมัน confuse นะถ้าถามผมอะบางทีมันก็คือความสับสนแล้วผมอ่านเนี่ยคุณพ่อเป็น photographer เป็นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็อยากเป็นกุ๊กอะเราก็อยากเป็นเชฟแต่ว่า เราเริ่มตอนนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่เนี่ยมันจะพอเลี้ยงดูครอบครัวไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับคือโลกนี้มันจะเข้ามา
คุณพ่อรู้ไหมคะว่าเป็นการตั้งคำถามของผู้ปกครองทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นแรกมาจนถึงปัจจุบัน
ก็ไม่ต้องเลิกหรอกครับ แต่เราเพียงว่าพลิก
นิดนึงค่อยๆบิดค่อยๆบิด
ให้มันถ่ายเทพลังจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งหน่อยเราจะค้นพบ
อืม
content ที่มันทำให้ เรามีความสุขกับการทำงานเดิมแต่มีคุณค่ามากขึ้นในการใช้ชีวิตก็ได้
ค่ะได้ค่ะเนาะวันนี้พวกเราก็ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลย
ต้องขอบคุณมากขอบคุณ
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มากนะครับ แบ่งปันความรู้นะครับผม